วัสดีค่ะ เพื่อนเป็นไรเพื่อนเป็นไรคะ
เอาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปเมืองกาญค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กาญจนบุรีนะคะ เย้ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่แรกที่กาญจนบุรี แล้ว ใช่ค่ะ เปิดตัวสมาชิกนะคะ อันนี้คือเชอรี่ค่ะ แล้วก็โดนัท แล้วก็อิงกิ่งต้า แล้วก็พลอย เรามาถึงแล้วนะคะ ร้านลำยวนที่เรา รอคอยรอ ในขณะที่เราสองคนนะคะ ถ่ายรูปอย่างเมามัน ตัดภาพไปที่เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆของเราในทริปนี้นะคะ เรียนไปด้วยแล้วก็เที่ยวไปด้วยนะคะ
พี่เตยทำอะไร เหี้ย
เป็นอายุค่ะ
อายุด้วย
ติงอายุด่าพ่อมึงไอ้ เหี้ย
เป็นน้องสาวอายุนะคะ
แล้วดูนะคนขับ
คนนี้ติ่งอายุของแท้ค่ะ
นี่คือคนนี้คือติ่งอายุนะคะ เราก็เป็นน้องสาวของอายุค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
เอวกูปรี รอก่อนนะคะทุกคน
โอ้โหบทไปจ้ะแม่เยอะไปจ้ะแม่
อันนี้ไม่ได้เอวไม่ดี
ก็ได้แล้วตาย
ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ไม่เป็นไรเปียก
ตอนนี้นะคะ ในขณะที่ฝนกำลังตกนะคะ เราไปดูว่าเพื่อนๆของเราทำอะไรกันบ้าง ถ่ายรูปอย่างเมามัน ยังอ่ะ
เขาว่าได้แล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้โว้ยทำอย่างนี้ไม่ได้
ต่อไปนะคะเราไปดูฝั่งโน้นบ้างนะคะว่าทำอะไรกันอยู่
โอ้โหแซ่บจัดๆเลยค่ะคนนี้ โอ้โหสวยไม่ไหวแล้วคนนี้ สวยที่สุดแล้วคนนี้
มึงดูสายตาต้าด้วยนะ
นี่นะคะชื่อร้าน
แล้วแพนไปดูนะคะ ฝนตกอย่างหนักมากหนักแบบหนักจริงๆค่ะ
ฝนตกจ้า ฝนตกจ้าอดเลยจ้า
เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้
เราจะหล่นไหมเธอตอนนี้ ไม่หล่นจ้า จะกลับสู่เจอคือเราจะบอก โอ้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 เราจะบอกว่าฝนตกมาตลอดทางจนเราก็ใจไม่ดีนะคะ ไอ้ แค่เดียว ปากซีดมากเลย เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนนะคะทุกคนเราพักที่โรงแรมไม่ได้ ไปค่ะเอาพลอยเอาหมาเน่ามาด้วยทุกคน ไอพลอยเอาหมาเน่ามาด้วยทุกคน
รักแล้ว
ไปค่ะ นี่นะคะห้องพักของเรา ห้องเชื่อมของสาวๆ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
มาดูนี่
อ่ะมันสองคนไหมเราอ่ะ
อาบข้างนอกอาบข้างนอก
โอ้ my god ตอนนี้เรากำลังไปไหน เรามีชูชีพ
สั้นกว่าชนะ
เรามีชูชีพ
เรามีชูชีพใช่
เรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไปล่องแพ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ก็จะลงมาด้วยเลย
สวัสดีค่ะ คุณเป็นไงบ้างคะวันนี้
คุณอ่านสบายดีค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ตอนนี้เหนื่อยแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับช่องอะไรคะ
ช่อง
เตยเที่ยวชัย
ไกล
เตยเที่ยวชัยต่อไปนะคะ เราก็จะไปออกแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ ทุกคนใช้เวลา 15 ชั่วโมงค่ะ อ้าว ซูมซูม ไอ้มึงมาแล้วมึงมา
เครียดมันเครียดดิเชื่อเครียด
ทุกคนทุกคนเอา ตอนนี้ก็มีหนึ่งรายที่ขึ้นแพไม่ได้นะคะ ตา จอ เอาเต้นหน่อยเร็ว คนโน้น
ใครคะ
ใครคะ
ฮะ
ใครคะ
How you like that?
ดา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 
พวกมึงเล่นอะไรกันน่ะ
แล้วไม่มีเอฟเฟกต์ให้เพื่อนเลยเนี่ย
อากาศดีมากค่ะทุกคน อันเซนเซอร์ แซ่บมากแม่แซ่บมากแม่ เดี๋ยวเราไป check out นะคะแล้วก็ไปไหนแล้วพล
ไปไหนไม่รู้
ไปค่ะ โอ้เขาบอกอยู่ reception ใช่ไหม เดี๋ยวไปเจอกันที่ The Village Farm to Cafe นะคะ
เย้
ปัมบดาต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 า
ว่าไงพลอย
แล้วคือช่องนี้ไม่มีอะไรเลย
เออช่องนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ นะที่รัก
ช่องอะไรนี่เสียงคนที่รักเกียด
นะ
เกียดที่รักอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะเชอรี่
ไหนว่า The Village Farm ค่ะ
เย่ The Village Farm to Cafe นะคะคนเยอะมาก ถ้าไม่อยากรอก็ไม่ต้องมา
มีสายไหม มีไอติมหลอดแล้วก็มีของ gift shop เยอะด้วย คนเยอะมาก
นั่นไง
เจ้าของช่องมัวแต่มาหาของกินค่ะ
ดาราสาวท่านหนึ่งแล้วตากล้องนะคะตากล้องไม่แล้วค่ะ อะไรไม่นะต้า
กลับมาแล้ว กลับมานี่มา มาน้อย มาน้อย ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
Do you understand my British accent?
No.
It's hard to understand, right?
Yep. ต้าร้อนไหม
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมาก
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะ
ไปไหนนะ
ไป
เป็นมาเบอรี่
มัลเบอรี่
บาเบอรี่
คุณผู้ชายคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่มันเบอรี่
ใช่ค่ะ
เมลโล
มึงลืมชื่อเหรอ
มันคือชื่อติดกันนะมันเบอรี่เมลโล
ใช่ เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย
เดี๋ยวเราจะให้พลอยพาไปดูนะคะ ว่ามันน่ารักปุกปิกนุกนิกกระปุกกระปิก <laughs> ขนาดไหนนี่โต๊ะน่ารักมาก อันนี้เป็นโต๊ะ outdoor นะคะ โต๊ะ indoor ก็มี อะไรนะคะ อะไรนะคะ หูเข้ากับกิ่งมากเลยค่ะ
ดอกทองเหมือนคนชายเลยค่ะ
ไอ้ เงินสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ที่จังหวัด
ไม่ เราจบคลิปแล้ว
เราอยู่ที่จังหวัดอะไรเรากำลังจะกลับแล้ว
เรากำลังจะกลับแล้ว
อย่าเหมือนชาวบ้านดิวะ
โอเคเจอกันทริปใหม่นะคะ